ถนนทุกสายมุ่งสู่กรุงโรม ศูนย์กลางแห่งจักรวรรดิโรมัน แหล่งอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของมนุษยชาติที่ก่อกำเนิดมาตั้งแต่เมื่อกว่า สองพัน ปีก่อน มีประชากรนับล้านคน ต้นกำเนิดแห่งวิทยาการความรู้แขนงต่างๆ มากมาย ผู้คนจำนวนไม่น้อยมักเข้าใจว่าความยิ่งใหญ่ของจักรวรรดิโรมันจำกัดอยู่แค่เพียงผืนแผ่นดินที่เป็นทวีปยุโรปในปัจจุบันเท่านั้น แต่ความเป็นจริงแล้วจักรวรรดิโรมันยังข้ามน้ำข้ามทะเลจากอังกฤษลงมาถึงตูนิเซียจากสเปนไปจรดซีเรีย คลิปนี้ Abdulthaitube ขอรวบรวมเอาเมืองสำคัญศูนย์กลางอำนาจของจักรวรรดิโรมันในทวีปแอฟริกาและเอเชียมาฝากกันใน ห้า เมืองโบราณสำคัญที่สุดของจักรวรรดิโรมันนอกกรุงโรมไปติดตามกันครับงานรายได้ดีได้เที่ยวฟรีรอบโลก ทำงาน สาม ปีมีเงินเก็บเป็นล้าน อยากเรียนเพื่อทำงาน เอฟ แอนด์ บี Service กับโรงแรมหรือเรือสำราญ คิดถึงเรามารุโชติ เพียงคุณมุ่งมั่น เราพร้อมผลักดัน ฝันให้ไกลไปให้ถึง หนึ่ง Alexandria เมืองแห่งภูมิปัญญา เมืองริมฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน แต่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับทวีปยุโรป สร้างขึ้นตั้งแต่เมื่อ สามร้อยยี่สิบสาม ปีก่อนคริสตกาล และตั้งชื่อตามพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชแห่งมาซิโดเนีย เป็นผู้สร้างเมือง และสืบทอดปกครองเมืองต่อมาโดยฟาโรห์ทอเลมีที่หนึ่ง ขุนพลคู่ใจ เสนาบดีและที่ปรึกษาข้างกายอเล็กซานเดอร์มหาราชที่ได้รับการแบ่งสรรปันส่วนเมือง Alexandria มาอยู่ในปกครอง หลังอเล็กซานเดอร์สวรรคต ฟาโรห์ทอเลมีที่หนึ่งคือต้นราชวงศ์ทอเลมี ราชวงศ์สุดท้ายของอาณาจักรอียิปต์โบราณ ก่อนจะถูกจักรวรรดิโรมันกลับมายึดครองอีกครั้งในสมัยพระนางคลีโอพัตราที่เจ็ด Alexandria เป็นเมืองแห่งภูมิปัญญา ศูนย์กลางการศึกษาแห่งโลกโบราณ มีห้องสมุดขนาดใหญ่ที่วางรากฐานโดยฟาโรห์ทอเลมีที่หนึ่ง เก็บหนังสืออันทรงคุณค่าจำนวนมาก Alexandria ตกอยู่ในการดูแลของจักรวรรดิโรมันในช่วง สามสิบ ปีก่อนคริสตกาลและยังคงสถานะเป็นเมืองที่เป็นแหล่งรวมนักคิด นักปรัชญา นักวิจัยความรู้ใหม่ๆ มีหลักฐานแสดงถึงการแปลพระคัมภีร์ไบเบิลเป็นภาษากรีก ทั้งยังเป็นเมืองที่มีการวางผังเมืองอย่างเป็นระบบ ในยุคที่รุ่งเรืองนั้นนับได้ว่าเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในยุคนั้น มีประชากรกว่า ห้าแสน คนอาศัยอยู่ร่วมกัน และยังเป็นที่ตั้งของประภาคารฟาโรสแห่ง Alexandria หนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์แห่งโลกยุคโบราณ ปัจจุบัน Alexandria นับเป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสอง และเป็นเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศอียิปต์ สอง Antioch อัญมณีแห่งตะวันออก ประวัติของการถือกำเนิดเมืองเริ่มจากหลังการสวรรคตของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชซีลูคัสที่หนึ่งซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ใกล้ชิดของอเล็กซานเดอร์เช่นเดียวกับทอเลมีที่หนึ่งได้แยกตัวเป็นอิสระก่อตั้งอาณาจักรซีลูซิดและเลือกให้ Antioch เป็นเมืองหลวงตั้งแต่เมื่อราวสามร้อยปีก่อนคริสตกาล ต่อมา Antioch ถูกผนวกเข้าเป็นหนึ่งของจักรวรรดิโรมันในช่วงหกสิบปีก่อนคริสตกาลและยังคงทำหน้าที่เป็นเมืองหลวงของอาณาจักรซีเรียโรมันหรือมณฑลหนึ่งของจักรวรรดิโรมันในแผ่นดินซีเรีย Antioch เป็นเมืองที่เป็นศูนย์กลางการค้าอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดเป็นจุดสิ้นสุดในฝั่งตะวันตกของเส้นทางสายไหมในสมัยโบราณและยังเป็นศูนย์กลางของคริสตศาสนาในยุคแรกเป็นเมืองสำคัญของจักรวรรดิโรมันตะวันตกมีการสร้างสถาปัตยกรรมสำคัญสำคัญหลายแห่งเช่นโรงละครโรงอาบน้ำสนามแข่งม้าศึกขนาดใหญ่ที่จุผู้ชมได้ถึง แปดหมื่น คนทั้งยังเป็นเมืองที่เป็นที่หมายปองของชาวอาหรับเสมอมาจึงมีการประลองกำลังกันมาหลายร้อยปีซึ่งรวมถึงในช่วงสงครามครูเสดสมรภูมิรบแห่งความขัดแย้งระหว่างชาวคริสต์และมุสลิม ปัจจุบัน Antioch ก็คือเมืองอันทาเคียในประเทศตุรกีที่มีการค้นพบแหล่งโบราณคดีที่สำคัญมากมายและได้ชื่อว่านี่เป็นเมืองที่มีการรวบรวมเอาศิลปะกระเบื้องโมเสกโรมันเอาไว้มากที่สุดเมืองหนึ่งของโลก สาม Carthage ราชินีแห่งแอฟริกา มีหลักฐานการสร้างเมือง Carthage มาตั้งแต่ แปดร้อยสิบสี่ ปีก่อนคริสตกาล ปกครองโดยชาวฟินิเซีย เป็นเมืองอันมั่งคั่ง ศูนย์กลางการค้าริมฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนที่สำคัญของแผ่นดินชายฝั่งแอฟริกา ต่อมาในช่วง สองร้อยหกสิบ ปีก่อนคริสตกาล เมื่อจักรวรรดิโรมันเริ่มแข็งแกร่งและแผ่ขยายอำนาจลงมาทางตอนใต้ จึงปะทะกับชาวฟินิเซียที่เกาะซิซิลี เกิดเป็นสงครามพิวนิกต่อสู้กันรวมสามศึกใหญ่ในช่วงเวลารวมเกือบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี Carthage เสียหายอย่างหนักและตกเป็นของจักรวรรดิโรมันในที่สุดก่อน ก่อนที่จูเลียสซีซ่าจะเข้ามาก่อร่างสร้างเมืองใหม่และกลายเป็นเมืองหน้าด่านของโรมันที่สำคัญที่สุดในทวีปแอฟริกา มีการบูรณะป้อมปราการเก่า สร้างอาคารเพื่อประโยชน์สาธารณะอย่างวิลล่า อัฒจันทร์ และสนามต่อสู้เหมือนกับในอีกหลายเมืองที่จักรวรรดิโรมันเข้าไปปกครอง Carthage ยังเป็นแหล่งเพาะปลูกที่ดี เป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของชาวโรมัน แต่น่าเสียดายที่ถูกกองทัพอิสลามรุกรานในช่วงศตวรรษที่เจ็ด และเมืองถูกทำลายลงอีกครั้ง ปัจจุบันเมือง Carthage ตั้งอยู่ในประเทศตูนิเซีย และยังคงมีเศษซากของความรุ่งเรืองในยุคโรมันปกครองหลงเหลือให้เห็นอยู่ สี่ เอเฟซุส เมืองหลวงทางวัฒนธรรมแห่งอานาโตเลีย ตามตำนานเก่าแก่ของกรีก เมืองนี้สร้างขึ้นโดยชนเผ่าเอเมซอน นักรบหญิงที่มีราชินีนามว่าเอเฟซุส และเดิมเอเฟซุสเป็นเมืองท่าของกรีกมาก่อนที่จะถูกรุกราน และเปลี่ยนมาอยู่ในการปกครองของอาณาจักรลิเดีย ซึ่งเป็นผู้สร้างวิหารอาร์ทิมิส หนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณ ต่อมาในช่วง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ปีก่อนคริสตกาล เอเฟซุสจึงกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิโรมัน เป็นเมืองหลวงแห่งภูมิภาคอนาโตเลีย ซึ่งเป็นภาษากรีก หมายถึงจุดเชื่อมต่อระหว่างเอเชียกับยุโรป บริเวณเอเชียน้อยหรือเอเชียไมเนอร์ ซึ่งก็คือประเทศตุรกีในปัจจุบัน ในช่วงหลายร้อยปีภายใต้การปกครองของโรมัน ที่นี่นั้นนับเป็นเมืองแห่งวัฒนธรรมอย่างแท้จริง มีประชากรอาศัยอยู่ราว สองแสนห้าหมื่น คน เป็นชุมชนของผู้นับถือศาสนาคริสต์ เป็นศูนย์กลางทางการค้า การเรียนรู้และปรัชญา เป็นที่ตั้งของห้องสมุดเซลซุส และโรงละครขนาดใหญ่ อย่างไรก็ตาม เอเฟซุส เริ่มเสื่อมอำนาจลงหลังจากการรุกรานของชาวกอตทางตอนเหนือของยุโรป ในศตวรรษที่สาม ชาวเมืองค่อยๆลดจำนวนลง จนศตวรรษที่สิบเอ็ด หลังจากการเข้ามาของอาณาจักรมุสลิมเซลจุก เอเฟซุส กลายเป็นเพียงเขตปกครองเล็กๆ ที่ไม่ได้รับความสนใจ ปัจจุบันเอเฟซุสตั้งอยู่ในเขตเมืองเก่าและแหล่งโบราณคดีที่สำคัญของเมืองเซลซุกในตุรกี ห้า คอนสแตนติโนเปิล เมืองหลวงแห่งโรมันตะวันออก เมืองนี้สร้างขึ้นในปีคริสตศักราช สามร้อยสามสิบ โดยจักรพรรดิ Constantine I ผู้ปกครองโรมันคนแรกที่นับถือศาสนาคริสต์ ซึ่งต้องการสร้างกรุงโรมใหม่ขึ้นมาบนทำเลทองที่เป็นประตูเชื่อมต่อระหว่างทะเลเมดิเตอร์เรเนียนกับทะเลดำ เดิมที่นี่คือเมืองไบเซนเทียมของกรีกโบราณ แล้วเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นคอนสแตนติโนเปิล สื่อความหมายว่าเป็นเมืองของจักรพรรดิคอนสแตนติน และในเวลาต่อมาเมื่อมีการแบ่งจักรวรรดิโรมันออกเป็นตะวันตกและตะวันออก จึงทำให้คอนสแตนติโนเปิลกลายเป็นเมืองหลวงของฝั่งตะวันออกไปโดยปริยาย และมีชื่อเรียกต่อกันมาว่าจักรวรรดิไบแซนไทน์ อย่างไรก็ตามหลังจากการล่มสลายของจักรวรรดิโรมันตะวันตกในคริสตศตวรรษที่ห้า จนหลงเหลือเพียงพื้นที่ประเทศอิตาลีในปัจจุบัน จึงทำให้คอนสแตนติโนเปิลกลายมาเป็นศูนย์รวมแห่งอำนาจการปกครองของชาวโรมันเป็นหลัก จวบจนคริสตศตวรรษที่สิบห้าก่อนจะถูกจักรวรรดิออตโตมันยึดครองไปในท้ายที่สุด ตลอดห้วงเวลาประมาณ หนึ่งพัน ปีแห่งความรุ่งเรือง คอนสแตนติโนเปิลเป็นเมืองที่มั่งคั่ง ศูนย์กลางทางการค้า และเต็มไปด้วยผู้คน ที่ยังคงสืบต่อความรุ่งเรืองมาจนถึงการก่อตั้งประเทศตุรกี และปัจจุบันที่นี่ก็คืออิสตันบูล จุดเชื่อมต่อระหว่างยุโรปและเอเชีย เมืองที่มีประชากรมากที่สุด เป็นอดีตเมืองหลวงของประเทศตุรกี ซึ่งเป็นที่ตั้งของวิหารฮาเกียโซเฟีย ศาสนสถานสำคัญของทั้งศาสนาคริสต์และอิสลาม ที่มีอายุเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย ปี